สวัสดีครับ วันนี้พามาชม Condo แถวจังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะครับผม โครงการ The Pixel เคป พันวา Condo นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลวิชิต อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตนะครับ ห้องชุดนี้นะครับ เราตั้งราคาขายอยู่ที่ สองจุดห้าหนึ่ง ล้านบาทนะครับ พื้นที่ใช้สอยในห้องเนี่ย กว้างประมาณ ยี่สิบแปดจุดเก้าสาม ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะครับ ตัวห้องเนี่ยอยู่ที่ชั้น สาม นะครับ อยู่อาคาร C นะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดเบอร์โทรติดต่อ หรือ ไอ ดี Line ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ วันนี้นาวิน Property ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ